วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเล่นเอฟเฟกต์ทุกเอฟเฟกต์ที่อยู่ในคลิปนะครับ เริ่มจากเอฟเฟกต์แรกนะครับ เอฟเฟกต์นี่มันคือเอฟเฟกต์หุ่นยนต์นะครับ ได้แล้ว น่าจะประมาณเนี่ยจะได้ตัวเลยครับ โอ้ Transformer เลยทีเดียวทุกคน คนครับผมตอนนี้ผมกำลังเร่ง speed ในการเล่น โอ้ยตำแต่ก้อนหิน โอ้ยตำ โอ้ตำอีกแล้ว เย้ผมหลบได้นะครับทุกคนเฮ้ย โอ้ผมว่าพอ ผมชนะแล้ว สุ่มโปเกมอนกันนะครับ โอ้ลิซาดอน ได้อะไร ชึบ ใครวะ โอ้ลิซาดอนลิซาดอน ลิซาดอนอุ้ยเกือบได้แล้วลิซาดอน